ค่ะ เวลาที่ผ่านงามกว่าเวลาที่เหลือ เพื่อนอย่าเบื่ออย่าเกี่ยงเลี้ยงสังสรรค์ เวลาที่พบเหลือน้อยร้อยทุกวัน อย่ารอวันเดินไม่ไหวใจอยากมา จงอย่าหวังสังสรรค์ใหม่จะไปแน่ ขอเพียงแค่วันนี้จะดีกว่า
สังขารเราร่วงโรยทุกเวลา อย่ารอดีมาไม่มาอาจช้าไป นับถอยหลังตาม เองเป็นที่จบ รีบไปพบสัก
กันสักครั้งยังไม่สาย
กันสักครั้งยังไม่ เพื่อนร่วมรุ่นรุ่นรวมด้วยหัวใจก่อนสุดท้ายกายจากลาก่อนจากไป
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านนะคะ ค่ะ เรียนท่านประธานกลุ่มปปสทไวไลท์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายประมวลนามบุตร อดีตรองผู้อำนวยการการประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง นายสนองหานรงค์ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันทร์ รองประธานกลุ่มปปสทไวไลท์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ พันตรีกิติศักดิ์นามโน ที่ปรึกษาอาวุโส กลุ่มปปสทไวไลท์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้ติดตามที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางพรเพชรหมื่นนาค สมาชิกกลุ่มปปสทไวไลท์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ห้องสองทับสิบ อดีตครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นค่ะ
กระผม นายณเด่นหันซ้าย อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งแก้วนะครับ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูครับ เราทั้งสอง ได้รับมอบหมายในการประชุมครั้งที่แล้ว วันนี้ ให้มาเป็นพิธีกร ในการจัดเลี้ยงสังสรรค์ปปส ทไวไลท์รุ่น สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ
ค่ะสำหรับการทำหน้าที่ของพวกเราในวันนี้นะคะ เราจะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ท่านได้มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราค่ะ และหากว่าการทำหน้าที่ในครั้งนี้ หากว่ามีคำพูดหรือคำกล่าวใดๆก็ตามนะคะ อันอาจจะทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจ ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับที่เราได้อยู่ด้วยกัน อยู่ในขอบรั้วของวิทยาลัยครู นะครับจาก สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาก็ผ่านไปถึง สี่สิบห้า ปี
ค่ะ
เราก็หวนกลับคืนมา
ค่ะ
ด้วยรอยยิ้ม
ค่ะ
ด้วยรอยรักความผูกพัน
ค่ะแล้ว
ซึ่งวันนี้นะครับถ้าเรา ไม่ได้มาร่วมกันไม่ประสานกันครับไม่มีความสุขนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเวลาเนิ่นนานมากเลยนะคะ สี่สิบ กว่าปี ซึ่งในวันนี้เนี่ยคงไม่มีใครนะคะที่จะคาดคิดว่าวันแห่งความสุขอย่างวันนี้เนี่ยจะหวนกลับมาเจอกัน เราจบจากวิทยาลัยครูเนี่ย สี่สิบ กว่าปี ใครจะคิดนะคะว่ามันจะมีวันนี้นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้คุณละเด่น อยากจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังไหมคะ
อ๋อ ครับก็ สี่สิบห้า ปีนะครับที่เราออกจากวิทยาลัยครูอุดรธานี ช่วงที่เราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่ได้พบปะไม่ได้สังสรรค์อย่างนี้ เสร็จแล้วเมื่อเราออกจากรั้วของวิทยาลัยครูออกไปนะครับหลังๆโน่น ต่างคนก็ต่างได้ออกไป ทำภารกิจหรือว่าทำงานนะครับแล้วก็มีครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ และก็ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เพื่อนๆของเราทุกคนประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน เป็นนักบริหารมือทอง เป็นผู้บริหารยอดเยี่ยม เป็นครูผู้ทรงคุณค่า เป็นอาจารย์ชำนาญการพิเศษมากมายนะคะ และก็นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีลูกหลานที่ประสบผลสำเร็จ เป็นหมอ เป็นครู เป็นเจริญรอยตามพ่อตามแม่ น่าภาคภูมิใจจริงๆค่ะ
ครับก็ทุกอย่างครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวอบอุ่นมาก
ค่ะ
ครอบครัวอยู่ที่บ้านก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเราถึงได้มารวมตัวกันวันนี้นะครับ
ค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มธกส ทไวไลท์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายประมวลนามบุตร อดีตรองผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองหนองบัวลำพูได้ กล่าวเปิดงานและ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ
กับท่าน พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับ งานเเกิน กว่าจะได้พานพบ นานเหลือเกิน กว่าจะได้พบพาน เมื่อพบกันแล้ว ในวันนี้หรือวันไหนๆก็ตาม เราควรจะมีความสุข มากกว่า ความไม่สุข พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพครับ การทำหน้าที่ตรงนี้งานนี้ ที่เกิดขึ้นได้ณวันนี้ ซึ่งถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เป็นความยุ่งยากลำบากใจ หลายประการของผู้ที่ทำหน้าที่ประธานและก็คณะกรรมการ เรียน เพื่อนๆพี่ๆว่า ผมเป็นคนขี้เกียจ จะทำอะไรก็ตาม จะต้องวิ่งหาเพื่อนหาพี่ๆน้องๆเพราะฉะนั้นณโอกาสนี้ ผม ขอกราบเรียนเชิญท่านป๋าหนอมครับ ป๋าหนอมท่านสนองหานรงค์ครับท่านอยู่ที่ไหนครับเรียนเชิญเลยครับเชิญเชิญครับข้างบนครับ ท่านณเดชน์พันซ้ายนะครับอยู่แล้วครับ พี่น้องครับพันโทกิติศักดิ์นามโนครับพี่น้องอยู่ไหนเอ่ยพี่น้อง พี่น้องอยู่หรือเปล่า เรียนเชิญพี่น้องครับเชิญครับ ครับ พันโทกิติศักดิ์นามโนนะครับ พี่กันไม่อยู่นะครับพันเอกชกันวงเนตรท่านไม่อยู่พี่เทินครับเรียนเชิญพี่เทินในข้างบนนะครับ รบกวนนะครับ รบกวนพี่เทินครับ ท่านทนายเทียนชัย มาอย่างครับ ป๋ายุทธครับยุทธชัยหาดระวังครับป๋ายุทธครับเชิญป๋ายุทธเลยครับ ท่านบุญสุขครับบุญสุขบรรณกิจนะครับ ท่านบุญสุขบรรณกิจครับเชิญครับ เลขาครับเลขาเลขาต่อย คุณพยาวศรีประเสริฐครับ เลขาอยู่ไหนเอ่ย อ่าเรียนเชิญเลขานะครับ แล้วก็ เพื่อนที่เป็น ผู้ดูแลเราได้หลายครั้งที่เรามาดูสถานที่นะครับ คุณณัฐวดีศรีหไตรครับ อยู่ไหนเอ่ยไอ้ป๊อกอยู่ไหนป๊อกเพื่อนป๊อกอยู่ไหนคนสวยป๊อกคนสวยอยู่ไหนเนี่ย มาแทบจำไม่ได้เลย ไอ้ป๊อกไปไหน ณัฐวดีป๊อกไปไหนเอ่ย เรียนเชิญเลยนะ อ่าป๊อกมาโอ้คนสวยลงรถมาจำไม่ได้เพื่อนต้องถามเอ๊ะชื่ออะไร แล้วก็ราตรี ราตรี ราตรีสุดมิตร เอาเชิญเชิญเพื่อน เพื่อนเพื่อนอันนี้ทีมงานนะครับ เรียนเชิญพวงเพชรอ่าพวงเพชรอยู่แล้วพรเพชรโทษทีพรเพชรอยู่แล้วนะครับพรเพชร รายงานตัวแล้วพัชรินมาตาครับพัชริน พัชรินอยู่ไหนเอ่ย พัชรินมาตานะครับมาตา ครับ สุวิมลมูลสะดูสุวิมลอยู่ไหนเอ่ยสุวิมล อยู่ด้วยกันมาเลยมาเลย ครับคุณท่านชัยยงหมื่นหน้าครับชัยยง รูปหล่อเหมือนเดิมไม่ชัยยงอยู่ไหนเอ่ย มามามาเพื่อนเชิญข้างบนด้วย ชัยยงเชิญข้างบนครับ ไพกิจไพกิจอยู่ไหน ไพกิจสวานนท์ไพกิจเชิญไพกิจหน่อยอยู่นะครับ ไพกิจ บัวคลองบัวคลองจำบัวคลองได้ไหม บัวคลองสวยมากวันนี้ไม่ใช่วันนี้สวยทุกวัน นะครับบัวคลองมารสีมารสี มารสีมา มารสี เป็นพี่เลี้ยงนางงามวันนี้ มารสี สีสว่างครับสีสว่าง สีสว่างไม่มานะครับ นภารัตน์นภารัตน์นภารัตน์แก้วแก่นครับนภารัตน์แก้วแก่น แล้วก็บุษบารัตน์เวียงยศ ไอ้บทไอ้บท บทมาแม่ใหญ่บุตร อำนวยศรีบันดอนครับอำนวยศรีบันดอน พ่อเรือง พ่อเรืองพ่อเรืองชัยครับ ไพวันครับคุณไพวันแนวโสภีอยู่ไหนเนาะไพวัน
ต่างรู้จากหวาน
มาไพวันมา
ประสานกันไง
และเด่นอยู่แล้วนะครับและเด่น สุกัญญาสุขสบายครับสุกัญญา สุกัญญาแล้วก็ปลานีโจม ขวัญใจพิศักดิ์มา เมื่อนี้แต่แต่พิศักดิ์ก็จำว่าได้ โอ้โทษสัน ม้วนว่าสันเป็นเมียเขาอยู่บ่ฮือสัน เออแล้วก็วนิดาครับวนิดาคุณละ
อ่ะป้อมป้อมโตกับเฮียนทำไมไรแล้ว
วนิดามาอยู่ไหนเอ่ยวนิดามาวนิดา ไปวันแนวโสพีโอเคแล้วเนาะมาแล้วนะ วนิดาอาสาสี แม่ติ๋ว อ่ามา
สาลิถีเอ้ยสาลิถี
พ่อรูปหล่อประจำรุ่นนะครับระเมียนสิงห์อาจครับผอระเมียนสิงห์อาจมาเพื่อนเจอน้องบนหน่อยโชว์ตัวหน่อย รัฐบดียุพารัตน์ ขวัญใจตะจอมยุพารัตน์แม่ใหญ่ม้วนอ่าแม่ใหญ่ม้วนมา เอ่อประกอบ สินที่สุดประกอบมาประกอบมาแม่กอบมา แม่กอบราตรี สารหนองทองอ่อนไม่มานะครับทองอ่อนไม่อยู่ สุวิมลครับสุวิมล มาแล้วกาญจนารู้จิต กาญจนา มาไหมกาญจนา อ่ามามามา มากาญจนามา ระดาวันภูศรีฤทธิ์อ่ามาไหม อ่าแม่จุ๋มขึ้นมาแล้ว ก็รัตดาวันพรเพชร ณัฐวดีพัชรินเพนนีเพนนี เพนนีนนทยงนนยนยโส คนสวยใจดำคนสวยใจดำมาคนสวยใจดำมา อ่าคนสวยใจดำ อ่าอินทร์ขึ้นมาก็ได้อินทร์มาขึ้นมาเพื่อน คนสวยใจดำนี่แหละคนสวยใจดำตัวจริงเลย ยุพารัตน์ทองอ่อนปราณีพัชรินสุวิมล เพื่อนๆพี่ๆที่เคารพครับ ที่ผมเชิญคณะทั้งหมดขึ้นมา ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมเป็นคนขี้เกียจ ขี้เกียจมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะถนัดในเรื่องอย่างนี้ก็เลยต้องมีคณะทำงานทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็นคนช่วยทำงานงานที่สำเร็จขึ้นมาในวันนี้จนเป็นรูปเป็นร่างที่พวกเราได้มีโอกาสมาพบปะกันหลายท่านเข้าห้องมาแล้วจำห้องตัวเองไม่ได้จำเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าตอนเรียนปวสนี่ผอมน้ำหนักแค่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดกิโลพอมาตอนนี้น้ำหนัก ก็แปดสิบสาม <laughs> มันกลับกันนะครับจำห้องตัวเองไม่ได้จำเพื่อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะนั้น ที่เราทำจนประสบผลสำเร็จวันนี้ก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้เป็นผู้ที่ทำงานให้ทั้งหมด ผมเองนั้นเป็นเพียงแต่คนที่คอยประคองแล้วก็เดินตามทีมงานไปเท่านั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะพี่น้องที่อยู่ข้างหลังผมนี้ทั้งนั้น ขอ กำลังใจให้พี่น้องเราดังๆ ครับขอบคุณมากครับ ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ลงไปยังอยู่ก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับเข้าสู่สวนหลวงรีสอร์ท พวกเรามาสามครั้งกว่าจะเป็นงานวันนี้ได้ที่พัก เราคิดว่าพออาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ยังไงก็ตาม ถ้า หลังจากงานเลิกหรือจะกินไปสักหน่อยนึงเราอยากจะพักผ่อนที่พัก ประสานกับคุณเลขาคุณเลขาไปไหนมีคุณเลขานะครับให้ประสานเลยพร้อมกับทีมงานจะจัดให้ให้ครบนะครับไม่ปล่อยให้พวกเราไปนอนข้างนอกหรือไม่ปล่อยให้พวกเราบ่นยังไงก็จะหาที่พักให้จนจนได้ นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆครับ ช่วงนี้เราเตรียมจัดงานจริงๆแล้วจะมากมายก่ายกองกว่านี้แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่ คนไทยเรา ทั้งประเทศ ต้องตกอยู่ใน ภาวะที่ เสียใจ เนื่องจากว่าพ่อหลวงของเรา ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยซึ่งพวกเราเองก็พอจะทราบอยู่แล้ว ซึ่ง ในโอกาสอันสมควรนี้